เจนนี่ รัชนก น้ำตาไหลหลังเด็กในค่ายไม่ขอทำเพลงแล้วค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนเองชื่นชมนะคะ เธอมีวุฒิภาวะดีมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ ยิ่งมีน้องยูจินมาเติมยิ่งทำให้เจ้าตัวนั้น มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น กับล่าสุดนี้นะคะ คือก่อนหน้าเองเนี่ยมีการออกมาประกาศข่าวดีเลยค่ะว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เจนนี่ดีดีบอดี้ครีมขายเพียงสองวันยอดขายก็เกินเป้าแล้ว แต่ไม่วายเจอดราม่าอีกครั้งหลังจากที่เธอได้ออกมาสรุปการประชุมศิลปินชายค่ายได้หมดถ้าสดชื่น จะมีเด็กในค่าย แปด คน แต่อีก ห้า คนนั้นจะหมดสัญญาในเดือนพฤษภาคมนี้ ยกเว้นอีก สาม คน คนที่อยู่ต่ออีก หนึ่ง ปีสรุปคือจะทำเพลงใหม่ทำรวมกัน แปด คนใน หนึ่ง เพลง เจนนี่จะลงทุนทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท เพื่อลงทุนให้โอกาสน้องๆอีกครั้ง ถ้ายอดวิวภายใน สอง เดือนก่อนสัญญาจะหมด เมษาและพฤษภาถึง สิบ ล้านวิวจะต่อสัญญาทันที หนึ่ง ปี และถ้าไม่อีกหนึ่งช่องทางมันก็ยากมาก เจนนี่เปิดแบรนด์ของตัวเอง อันเนี้ยถือเป็นโบนัสพิเศษ ถ้าน้องๆขายได้ หนึ่งหมื่น หลอดช่วยกันขายภาพใน สอง เดือนนี้ต่อสัญญา สาม เดือน ถ้าขายได้ หนึ่งแสน หลอดต่อสัญญาให้ หนึ่ง ปี จะให้น้องๆออเดอร์ละ ห้าสิบ บาท โดยที่น้องๆไม่ต้องทำอะไรเลย เจนนี่เองได้เคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะ หลังระบุว่าล่าสุดน้องอุ้งอิงเดินทางไปในทางที่ตัวเองมีความสุข คิดถึงเมื่อไรก็มาหา ยินดีต้อนรับน้องเสมอ ต่อไปนี้คือค่ายชายล้วน ซึ่งเด็กในค่ายเองขอไม่ทำเพลงต่อแล้ว โดยให้เหตุผลว่าพี่เจนคะพอดีหนูว่าหนูจะไม่ขอทำเพลงแล้วค่ะพี่ หนูเองก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร อีกอย่างหนูไม่อยากให้พี่เจนนี่ต้องเสียทุนเพราะหนู หนูไม่รู้เลยว่าถ้าทำเพลงไปจะดังไหม หนูคิดว่าเหลือเวลาน้อยแล้ว ใกล้จะหมดสัญญาแล้ว อีกอย่างตัวหนูเองก็ไม่ได้อยู่ค่ายด้วย เที่ยวไปเที่ยวมาพอหนูได้กลับบ้านมา หนูรู้สึกว่าถ้าหนูไปร้องเพลงตามงานเลี้ยง อาจจะเหมาะกับหนูมากกว่า หนูอยากจะขอบคุณโอกาสดีๆที่พี่เจนมอบให้นะคะ จริงๆ หนูไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะได้เข้ามาอยู่ในค่ายนี้ ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของได้หมดถ้าสดชื่น อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูไม่กล้าไปอยู่ค่ายคนเดียวด้วยค่ะ ถ้าหนูเองรอเพื่อนๆอีก ไม่รู้ว่าจะมีเวลาว่างมาเจอกันอีกในการทำเพลงเมื่อไหร่หนูตัดสินใจที่จะไม่ขอทำดีกว่า ทางด้านเจนนี่เองได้ตอบกลับไปว่าเข้าใจและเคารพการตัดสินใจ บอกเลยว่าเลือกทางที่น้องมีความสุขดีที่สุด ไว้คิดถึงค่อยมาหานะ ขอโทษแทนเพื่อนอีกสองคนด้วย เขาติดเรียนและเธอได้เผยคลิปสั้นๆใต้โพสต์ตัวเองที่มีน้ำตาไหล ได้รับข้อความจากอุ้งอิงค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ